Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย น้ำยาล้างห้องน้ำ Magiclean Active เอ ไอ เอส ห้าจี ครีมเทียมข้นหวานตราพาเลส มาม่าโอเคเจเนเรชั่น
มาแล้วครับ รอบแจ็คพอตของ Hollywood Game Night Thailand ของเราที่มีเงิน หนึ่งแสน บาทเดิมพันอยู่สองท่านนี้คือสองท่านที่คุณต้องเลือกมาแล้วนะฮะว่าจะพิชิตแจ็คพอตของเรามั่นใจนะฮะ
ครับ
ขอให้โชคดีครับถ้าพร้อมแล้วนี่คือซุปตาเต็มสิบเข้าที่
มาพี่ไอ
เอาละครับเก้าสิบวินาทีเนี่ยนะครับก็ชื่อละเก้าวิเวลาเหลือๆเต็มๆคุณบอกว่าข้าม
ลุยพี่ไอ
จะชื่อใหม่ขึ้นมาทันทีบริหารเวลากันเองครับมามีนาฬิกาอยู่ที่มุมจอพร้อม เตรียมตัว เริ่มครับไป
เออแรปแรปเปอร์เออผมยาว
ร้องเพลงแรป
โจอี้บอย
กากีนัง
ถูกต้องครับ
โจอี้บอย
เออ
อ่าแฟนหมอโอ๊ค
โอปออาภัสรา
ไม่ใช่
โอปอปณิสรา
โอเค
อ่า
อ่าจุฑาเทพ หล่อๆคู่จิ้น
เพิ่งเพิ่งเล่นละครกับแต้ว
เจมส์จิรายุ
อ่า
เจมส์จิรายุ
อ่านางงาม
นางงาม หวานชื่อหวานมากๆเป็นสีขาว
น้ำตาล
เออ
เออน้ำตาลอะไร
น้ำตาลพิจักขณา
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นนางงาม
นางงามนางงาม
น้ำตาลชลิตา
นางงาม
เออ
เออ
เออ เก่ง
เออ เป็นเป็นเป็นศิลปินศิลปินอยู่เกิดอยู่ที่ออสเตรียเป็นคนที่ทำเพลง
ศิลปิน
ข้ามข้าม
ข้าม
ข้ามครับ
เออ
ผู้สาวขาเลาะ
ลำไยไหทองคำ
เออ
อ่าไป
เออ
แม่เบี้ยแม่เบี้ย
โอ้แม่
ข้าม
ข้ามโอเค
ข้ามครับ
อ่าโอ้โหไปไป
เกาหลี
ข้าม
ที่เป็นแฟนเลน
ข้ามครับ
ไปเลยอ่า ที่พระเอกพระเอกอ่าตอนนี้เล่นอะไรวะ
เล่นเป็นตัวร้ายแล้วตอนนี้ข้ามเหอะ
ข้าม
เออข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนอ่ะต่อย
ข้าม
นักมวยนักมวย
มวยต่อยมวยสมัยก่อนอ่อนซ้อม
สมรักคำสิง
ซ้อมรักไปหน่อย
รักไปหน่อย
น้องน้อยเขาเลยเปลี่ยน
หมัดซ้ายอ่ะหมัดซ้ายทะลวงอ่ะ
ความเราเราเราเป็นคนไงเก่งเราเรียกว่าเป็นคนมี
สามารถพยัคฆ์อรุณ
เออ
เออ
อ่า พระเอก
เล่นเล่นเอ็กแซก
เล่นแสก
เล่นกับวิวบ่อยๆ
สูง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 ขาวขาวเล่นกับวิวบ่อยๆ
ป้องนวัด
อ่ะอีกคนนึงเด็กเด็กกว่าพี่ป้องไม่ไม่ขาว
กัปตันภูธเนศ
ขาวขาวสูงสูงเด็กกว่าพี่ป้องหน่อย
ขาวเด็กกว่าพี่ป้อง
ข้ามข้าม
อ่ะเล่นเล่นของพี่ไก่วรายุทธบ่อยๆ
ข้าม
อ่าโอ้โห
โอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใกล้แล้วครับใกล้มากครับเชิญเชิญเชิญกลับที่เลยครับนะฮะ มีเอ่อมีข้ามไปก็มีเอ่อโมซาร์ท โมซาร์ทศิลปินในอดีตที่เคยแต่งเพลงคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับโมซาร์ทนะครับลำไยได้ไปสามารถพยัคฆ์อรุณได้ไปนะอันนั้นมานาทีสุดท้ายนะครับสนยุคครับ สนยุคนั่นเองนะฮะแล้วก็หมดเวลาไปซะก่อนนะครับผมวันนี้นะครับได้ไปหกคนนะครับรับกลับบ้าน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท โอเคโอเคเฮ้ยผมว่าก็ใกล้เคียงแล้วหกคนเลยครึ่งมานิดนึงก็ถือว่าไม่น่าเกลียดแล้วนะครับแต่วันนี้ต้องขอบคุณเหล่าซุปตาทุกท่านครับขอบคุณมาก เอาละครับหมดเวลานะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะส่งรายชื่อของท่านเองมาแข่งขันแบบนี้มาปาร์ตี้กับพวกเรานะครับส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับผมเรามีนัดกันทุกวันอาทิตย์ หกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สามวันนี้ลาไปก่อน Hollywood Game Night Thailand
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากซิสเทม a ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริโตโยต้าโคโรราคลอส สกอตเพียวเร่เทนเบอรี่นมข้นหวานตราพาเลส เอ ไอ เอส ห้าจี ยูโรเค้ก มองเฟลอน้ำแร่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากธรรมชาติ